หมวดที่สิบสอง ว่าด้วยปฏิจจสมุปบาทที่ส่อไปในทางภาษาคนเพื่อศีลธรรม ทรงขยายความปฏิจจสมุปบาทอย่างประหลาด ดูก่อนอานนท์ก็คำนี้ว่าชรามรณะมีเพราะปัจจัยคือชาติดังนี้ เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนอานนท์ความข้อนี้เธอต้องทราบอธิบายโดยปริยายดังต่อไปนี้ ที่ตรงกับหัวข้อที่เรากล่าวไว้แล้วว่า ชรามรณะมีเพราะปัจจัยคือชาติ ดูก่อนอานนท์ถ้าหากว่าชาติจักไม่ได้มีแก่ใครๆในที่ไหนๆโดยทุกชนิดโดยทุกอาการ กล่าวคือเพื่อความเป็นเทพแห่งหมู่เทพทั้งหลายก็ดี เพื่อความเป็นคนธรรพ์แห่งพวกคนธรรพ์ทั้งหลายก็ดี เพื่อความเป็นยักษ์แห่งพวกยักษ์ทั้งหลายก็ดี เพื่อความเป็นภูตแห่งพวกภูตทั้งหลายก็ดี เพื่อความเป็นมนุษย์แห่งพวกมนุษย์ทั้งหลายก็ดี เพื่อความเป็นสัตว์สี่เท้าแห่งพวกสัตว์สี่เท้าทั้งหลายก็ดี เพื่อความเป็นสัตว์มีปีกแห่งพวกสัตว์มีปีกทั้งหลายก็ดี เพื่อความเป็นสัตว์เลื้อยคลานแห่งพวกสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายก็ดีแล้วไซ ดูก่อนอานนท์ชาติก็จักไม่ได้มีแล้วแก่สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นเหล่านั้นเพื่อความเป็นอย่างนั้นแล เมื่อชาติไม่มีเพราะความดับไปแห่งชาติโดยประการทั้งปวงแล้วชรามรณะจะมีขึ้นมาให้เห็นได้ไหมหนอ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนอานนท์เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้นั่นแหละคือเหตุนั่นแหละคือนิทาน นั่นแหละคือสมุทัย นั่นแหละคือปัจจัยของชรามรณะนั้นคือชาติ ดูก่อนอานนท์ก็คำนี้ว่าชาติมีเพราะปัจจัยคือภพดังนี้ เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนอานนท์ความข้อนี้เธอต้องทราบอธิบายโดยปริยายดังต่อไปนี้ที่ตรงกับหัวข้อที่เรากล่าวไว้แล้วว่า ชาติมีเพราะปัจจัยคือภพ ดูก่อนอานนท์ถ้าหากว่าภพจักไม่ได้มีแก่ใครๆในที่ไหนๆโดยทุกชนิดโดยทุกอาการ กล่าวคือกามภพก็ดีรูปภพก็ดีอรูปภพก็ดีแล้วไซ เมื่อภพไม่มี เพราะความดับไปแห่งภพโดยประการทั้งปวงแล้ว ชาติจะมีขึ้นมาให้เห็นได้ไหมหนอ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนอานนท์เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้นั่นแหละคือเหตุนั่นแหละคือนิทาน นั่นแหละคือสมุทัย นั่นแหละคือปัจจัยของชาตินั้นคือภพ ดูก่อนอานนท์ก็คำนี้ว่าภพมีเพราะปัจจัยคืออุปทานดังนี้ เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนอานนท์ความข้อนี้เธอต้องทราบอธิบายโดยปริยายดังต่อไปนี้ที่ตรงกับหัวข้อที่เรากล่าวไว้แล้วว่า ภพมีเพราะปัจจัยคืออุปทาน ดูก่อนอานนท์ถ้าหากว่าอุปทานจักไม่ได้มีแก่ใครๆในที่ไหนๆโดยทุกชนิดโดยทุกอาการ กล่าวคือกามุปาทานก็ดีทิฏฐุปาทานก็ดี ศีลพัตตุปาทานก็ดี อัตตวาทุปาทานก็ดีแล้วไซ เมื่ออุปทานไม่มี เพราะความดับไปแห่งอุปทานโดยประการทั้งปวงแล้ว ภพจะมีขึ้นมาให้เห็นได้ไหมหนอ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนอานนท์เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้นั่นแหละคือเหตุนั่นแหละคือนิทาน นั่นแหละคือสมุทัย นั่นแหละคือปัจจัยของภพ นั้นคืออุปทาน ดูก่อนอานนท์ก็คำนี้ว่าอุปทานมีเพราะปัจจัยคือตัณหาดังนี้ เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนอานนท์ความข้อนี้เธอต้องทราบอธิบายโดยปริยายดังต่อไปนี้ ที่ตรงกับหัวข้อที่เรากล่าวไว้แล้วว่า อุปทานมีเพราะปัจจัยคือตัณหา ดูก่อนอานนท์ถ้าหากว่าตัณหาจักไม่ได้มีแก่ใครๆในที่ไหนๆโดยทุกชนิดโดยทุกอาการ กล่าวคือรูปตัณหาสัททตัณหา คันธตัณหารสตัณหา โผฏฐัพพตัณหาธรรมตัณหาแล้วไซ เมื่อตัณหาไม่มี เพราะความดับไปแห่งตัณหาโดยประการทั้งปวงแล้ว อุปทานจะมีขึ้นมาให้เห็นได้ไหมหนอ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนอานนท์เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้นั่นแหละคือเหตุนั่นแหละคือนิทานนั่นแหละคือสมุทัยนั่นแหละคือปัจจัยของอุปทานนั้นคือตัณหา ดูก่อนอานนท์ก็คำนี้ว่าตัณหามีเพราะปัจจัยคือเวทนาดังนี้ เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนอานนท์ความข้อนี้เธอต้องทราบอธิบายโดยปริยายดังต่อไปนี้ ที่ตรงกับหัวข้อที่เรากล่าวไว้แล้วว่า ตัณหามีเพราะปัจจัยคือเวทนา ดูก่อนอานนท์ถ้าหากว่าเวทนาจักไม่ได้มีแก่ใครๆในที่ไหนๆ โดยทุกชนิดโดยทุกอาการกล่าวคือ จักขุสัมผัสสชาเวทนา โสตสัมผัสสชาเวทนา ฆานะสัมผัสสชาเวทนา ชิวหาสัมผัสสชาเวทนา กายสัมผัสสชาเวทนา มโนสัมผัสสชาเวทนาเล่าไซ เมื่อเวทนาไม่มี เพราะความดับไปแห่งเวทนาโดยประการทั้งปวงแล้ว ตัณหาจะมีขึ้นมาให้เห็นได้ไหมหนอ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนอานนท์เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้นั่นแหละคือเหตุนั่นแหละคือนิทาน นั่นแหละคือสมุทัยนั่นแหละคือปัจจัยของตัณหานั้นคือเวทนา ดูก่อนอานนท์ก็ด้วยอาการดังนี้แล เพราะอาศัยเวทนาจึงมีตัณหา เพราะอาศัยตัณหาจึงมีการแสวงหา เพราะอาศัยการแสวงหาจึงมีการได้ เพราะอาศัยการได้จึงมีความปลงใจรัก เพราะอาศัยความปลงใจรักจึงมีความกำหนัดด้วยความพอใจ เพราะอาศัยความกำหนัดด้วยความพอใจจึงมีความสยบมัวเมา เพราะอาศัยความสยบมัวเมาจึงมีความจับอกจับใจ เพราะอาศัยความจับอกจับใจจึงมีความตระหนี่ เพราะอาศัยความตระหนี่จึงมีการหวงกั้น เพราะอาศัยการหวงกั้นจึงมีเรื่องราวอันเกิดจากการหวงกั้นกล่าวคือ การใช้อาวุธไม่มีคมการใช้อาวุธมีคมการทะเลาะการแข่งแย่งการวิวาท การกล่าวคำหยาบว่ามึงมึง การพูดส่อเสียดและการพูดเท็จทั้งหลาย ธรรมอันเป็นบาปอกุศลเป็นอเนกย่อมเกิดขึ้นพร้อมด้วยอาการอย่างนี้ ข้อความเช่นนี้เป็นข้อความที่เราได้กล่าวไว้แล้ว ดูก่อนอานนท์ความข้อนี้เธอต้องทราบอธิบายโดยปริยายดังต่อไปนี้ที่ตรงกับหัวข้อที่เรากล่าวไว้แล้วว่า ธรรมเป็นบาปอกุศลเป็นอเนกกล่าวคือการใช้อาวุธไม่มีคมการใช้อาวุธมีคมการทะเลาะการแข่งแย่งการวิวาท การกล่าวคำหยาบว่ามึงมึง การพูดคำส่อเสียดและการพูดเท็จทั้งหลายเหล่านี้ซึ่งเป็นเรื่องราวอันเกิดจากการหวงกั้นย่อมเกิดขึ้นพร้อมเพราะอาศัยการหวงกั้นดังนี้ ดูก่อนอานนท์ถ้าหากว่าการหวงกั้นจักไม่ได้มีแก่ใครๆในที่ไหนๆโดยทุกชนิดโดยทุกอาการเล่าไซ เมื่อการหวงกั้นไม่มี เพราะความดับไปแห่งการหวงกั้นโดยประการทั้งปวงแล้ว ธรรมเป็นบาปอกุศลเป็นอเนกกล่าวคือการใช้อาวุธไม่มีคมการใช้อาวุธมีคมการทะเลาะการแข่งแย่งการวิวาท การกล่าวคำหยาบว่ามึงมึง การพูดคำส่อเสียดและการพูดเท็จทั้งหลายจะพึงเกิดขึ้นพร้อมได้ไหมหนอ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนอานนท์เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้นั่นแหละคือเหตุนั่นแหละคือนิทาน นั่นแหละคือสมุทัยนั่นแหละคือปัจจัย ของความเกิดขึ้นพร้อมแห่งธรรมเป็นบาปอกุศลเป็นอเนกเหล่านี้ กล่าวคือการใช้อาวุธไม่มีคมการใช้อาวุธมีคมการทะเลาะการแข่งแย่งการวิวาท การกล่าวคำหยาบว่ามึงมึง การพูดคำส่อเสียดและการกล่าวเท็จนั้นคือการหวงกั้น ดูก่อนอานนท์ก็คำนี้ว่าเพราะอาศัยความตระหนี่จึงมีการหวงกั้นดังนี้ เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนอานนท์ความข้อนี้เธอต้องทราบอธิบายโดยปริยายดังต่อไปนี้ ที่ตรงกับหัวข้อที่เรากล่าวไว้แล้วว่า เพราะอาศัยความตระหนี่จึงมีการหวงกั้น ดูก่อนอานนท์ถ้าหากว่าความตระหนี่จักไม่ได้มีแก่ใครๆในที่ไหนๆโดยทุกชนิดโดยทุกอาการเราไซ เมื่อความตระหนี่ไม่มี เพราะความดับไปแห่งความตระหนี่โดยประการทั้งปวงแล้ว การหวงกั้นจะมีขึ้นมาให้เห็นได้ไหมหนอ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนอานนท์เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้นั่นแหละคือเหตุ นั่นแหละคือนิทาน นั่นแหละคือสมุทัย นั่นแหละคือปัจจัยของการหวงกั้นนั้นคือความตระหนี่ ดูก่อนอานนท์ก็คำนี้ว่าเพราะอาศัยความจับอกจับใจจึงมีความตระหนี่ดังนี้เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนอานนท์ความข้อนี้เธอต้องทราบอธิบายโดยปริยายดังต่อไปนี้ ที่ตรงกับหัวข้อที่เรากล่าวไว้แล้วว่า เพราะอาศัยความจับอกจับใจจึงมีความตระหนี่ ดูก่อนอานนท์ถ้าหากว่าความจับอกจับใจจักไม่ได้มีแก่ใครๆในที่ไหนๆโดยทุกชนิดโดยทุกอาการแล้วไซ เมื่อความจับอกจับใจไม่มี เพราะความดับไปแห่งความจับอกจับใจโดยประการทั้งปวงแล้วความตระหนี่จะมีขึ้นมาให้เห็นได้ไหมหนอ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนอานนท์เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้นั่นแหละคือเหตุนั่นแหละคือนิทาน นั่นแหละคือสมุทัย นั่นแหละคือปัจจัยของความตระหนี่ นั้นคือความจับอกจับใจ ดูก่อนอานนท์ก็คำนี้ว่าเพราะอาศัยความสยบมัวเมาจึงมีความจับอกจับใจดังนี้ เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนอานนท์ความข้อนี้เธอต้องทราบอธิบายโดยปริยายดังต่อไปนี้ที่ตรงกับหัวข้อที่เรากล่าวไว้แล้วว่า เพราะอาศัยความสยบมัวเมาจึงมีความจับอกจับใจ ดูก่อนอานนท์ถ้าหากว่าความสยบมัวเมาจักไม่ได้มีแก่ใครๆในที่ไหนๆโดยทุกชนิดโดยทุกอาการเล่าไซ เมื่อความสยบมัวเมาไม่มี เพราะความดับไปแห่งความสยบมัวเมาโดยประการทั้งปวงแล้ว ความจับอกจับใจจะมีขึ้นมาให้เห็นได้ไหมหนอ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนอานนท์เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้นั่นแหละคือเหตุนั่นแหละคือนิทาน นั่นแหละคือสมุทัย นั่นแหละคือปัจจัยของความจับอกจับใจ นั้นคือความสยบมัวเมา ดูก่อนอานนท์ก็คำนี้ว่าเพราะอาศัยความกำหนัดด้วยความพอใจจึงมีความสยบมัวเมาดังนี้ เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนอานนท์ความข้อนี้เธอต้องทราบอธิบายโดยปริยายดังต่อไปนี้ ที่ตรงกับหัวข้อที่เรากล่าวไว้แล้วว่า เพราะอาศัยความกำหนัดด้วยความพอใจจึงมีความสยบมัวเมา ดูก่อนอานนท์ถ้าหากว่าความกำหนัดด้วยความพอใจจักไม่ได้มีแก่ใครๆในที่ไหนๆโดยทุกชนิดโดยทุกอาการเราไซ เมื่อความกำหนัดด้วยความพอใจไม่มี เพราะความดับไปแห่งความกำหนัดด้วยความพอใจโดยประการทั้งปวงแล้ว ความสยบมัวเมาจะมีขึ้นมาให้เห็นได้ไหมหนอ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนอานนท์เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้นั่นแหละคือเหตุ นั่นแหละคือนิทาน นั่นแหละคือสมุทัย นั่นแหละคือปัจจัยของความสยบมัวเมานั้นคือความกำหนัดด้วยความพอใจ ดูก่อนอานนท์ก็คำนี้ว่าเพราะอาศัยความปลงใจรักจึงมีความกำหนัดด้วยความพอใจดังนี้ เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนอานนท์ความข้อนี้เธอต้องทราบอธิบายโดยปริยายดังต่อไปนี้ที่ตรงกับหัวข้อที่เรากล่าวไว้แล้วว่า เพราะอาศัยความปลงใจรักจึงมีความกำหนัดด้วยความพอใจ ดูก่อนอานนท์ถ้าหากว่าความปลงใจรักจักไม่ได้มีแก่ใครๆในที่ไหนๆโดยทุกชนิดโดยทุกอาการแล้วไซ เมื่อความปลงใจรักไม่มี เพราะความดับไปแห่งความปลงใจรักโดยประการทั้งปวงแล้ว ความกำหนัดด้วยความพอใจจะมีขึ้นมาให้เห็นได้ไหมหนอ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนอานนท์เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ นั่นแหละคือเหตุนั่นแหละคือนิทาน นั่นแหละคือสมุทัยนั่นแหละคือปัจจัยของความกำหนัดด้วยความพอใจ นั้นคือความปลงใจรัก ดูก่อนอานนท์ก็คำนี้ว่าเพราะอาศัยการได้จึงมีความปลงใจรักดังนี้ เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนอานนท์ความข้อนี้เธอต้องทราบอธิบายโดยปริยายดังต่อไปนี้ ที่ตรงกับหัวข้อที่เรากล่าวไว้แล้วว่า เพราะอาศัยการได้จึงมีความปลงใจรัก ดูก่อนอานนท์ถ้าหากว่าการได้จักไม่ได้มีแก่ใครๆในที่ไหนๆโดยทุกชนิดโดยทุกอาการแล้วไซ เมื่อการได้ไม่มี เพราะความดับไปแห่งการได้โดยประการทั้งปวงแล้ว ความปลงใจรักจะมีขึ้นมาให้เห็นได้ไหมหนอ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนอานนท์เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้นั่นแหละคือเหตุนั่นแหละคือนิทาน นั่นแหละคือสมุทัยนั่นแหละคือปัจจัยของความปลงใจรัก นั้นคือการได้ ดูก่อนอานนท์ก็คำนี้ว่าเพราะอาศัยการแสวงหาจึงมีการได้ดังนี้ เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนอานนท์ความข้อนี้เธอต้องทราบอธิบายโดยปริยายดังต่อไปนี้ที่ตรงกับหัวข้อที่เรากล่าวไว้แล้วว่า เพราะอาศัยการแสวงหาจึงมีการได้ ดูก่อนอานนท์ถ้าหากว่าการแสวงหาจักไม่ได้มีแก่ใครๆในที่ไหนๆโดยทุกชนิดโดยทุกอาการแล้วไซ เมื่อการแสวงหาไม่มี เพราะความดับไปแห่งการแสวงหาโดยประการทั้งปวงแล้ว การได้จะมีขึ้นมาให้เห็นได้ไหมหนอ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนอานนท์เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้นั่นแหละคือเหตุนั่นแหละคือนิทาน นั่นแหละคือสมุทัยนั่นแหละคือปัจจัยของการได้ นั้นคือการแสวงหา ดูก่อนอานนท์ก็คำนี้ว่าเพราะอาศัยตัณหาจึงมีการแสวงหาดังนี้ เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนอานนท์ความข้อนี้เธอต้องทราบอธิบายโดยปริยายดังต่อไปนี้ที่ตรงกับหัวข้อที่เรากล่าวไว้แล้วว่า เพราะอาศัยตัณหาจึงมีการแสวงหา ดูก่อนอานนท์ถ้าหากว่าตัณหาจักไม่ได้มีแก่ใครๆในที่ไหนๆโดยทุกชนิดโดยทุกอาการ กล่าวคือกามตัณหาภวตัณหา วิภวตัณหาเหล่าไซ เมื่อตัณหาไม่มี เพราะความดับไปแห่งตัณหาโดยประการทั้งปวงแล้ว การแสวงหาจะมีขึ้นมาให้เห็นได้ไหมหนอ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนอานนท์เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ นั่นแหละคือเหตุนั่นแหละคือนิทาน นั่นแหละคือสมุทัย นั่นแหละคือปัจจัยของการแสวงหานั้นคือตัณหา ดูก่อนอานนท์ก็ด้วยอาการดังนี้แล ธรรมทั้งสองเหล่านี้รวมเป็นธรรมที่มีมูลอันเดียวกันในเวทนา คือเวทนาอย่างเดียวก็เป็นมูลสำหรับให้เกิดตัณหาแต่ละอย่างแต่ละอย่างทั้งสองอย่างได้ ดูก่อนอานนท์ก็คำนี้ว่าเวทนามีเพราะปัจจัยคือผัสสะดังนี้ เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนอานนท์ ความข้อนี้เธอต้องทราบอธิบายโดยปริยายดังต่อไปนี้ ที่ตรงกับหัวข้อที่เรากล่าวไว้แล้วว่า เวทนามีเพราะปัจจัยคือผัสสะ ดูก่อนอานนท์ถ้าหากว่าผัสสะจักไม่ได้มีแก่ใครๆในที่ไหนๆโดยทุกชนิดโดยทุกอาการ กล่าวคือจักขุสัมผัส โสตสัมผัส ฆานสัมผัส ชิวหาสัมผัส กายสัมผัส มโนสัมผัสเหล่าไซ เมื่อผัสสะไม่มี เพราะความดับไปแห่งผัสสะโดยประการทั้งปวงแล้ว เวทนาจะมีขึ้นมาให้เห็นได้ไหมหนอ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนอานนท์เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้นั่นแหละคือเหตุนั่นแหละคือนิทาน นั่นแหละคือสมุทัยนั่นแหละคือปัจจัยของเวทนานั้นคือผัสสะ ดูก่อนอานนท์ก็คำนี้ว่าผัสสะมีเพราะปัจจัยคือนามรูปดังนี้ เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนอานนท์ความข้อนี้เธอต้องทราบอธิบายโดยปริยายดังต่อไปนี้ ที่ตรงกับหัวข้อที่เรากล่าวไว้แล้วว่า ผัสสะมีเพราะปัจจัยคือนามรูป ดูก่อนอานนท์การบัญญัติซึ่งหมู่แห่งนามย่อมมีได้โดยอาศัยการลิงนิมิตอุเทศทั้งหลายเป็นหลัก เมื่ออาการลิงนิมิตอุเทศเหล่านั้นไม่มีเสียแล้ว การสัมผัสด้วยการเรียกชื่อในกรณีอันเกี่ยวกับรูปกายจะมีขึ้นมาให้เห็นได้ไหมหนอ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนอานนท์การบัญญัติซึ่งหมู่แห่งรูปย่อมมีได้โดยอาศัยการลิงนิมิตอุเทศทั้งหลายเป็นหลัก เมื่ออาการลิงนิมิตอุเทศเหล่านั้นไม่มีเสียแล้ว การสัมผัสด้วยการกระทบในกรณีอันเกี่ยวกับนามกายจะมีขึ้นมาให้เห็นได้ไหมหนอ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนอานนท์การบัญญัติซึ่งหมู่แห่งนามด้วยซึ่งหมู่แห่งรูปด้วยย่อมมีได้โดยอาศัยการลิงนิมิตอุเทศทั้งหลายเป็นหลัก เมื่ออาการลิงนิมิตอุเทศเหล่านั้นไม่มีเสียแล้ว การสัมผัสด้วยการเรียกชื่อก็ดี การสัมผัสด้วยการกระทบก็ดีจะมีขึ้นมาให้เห็นได้ไหมหนอ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนอานนท์การบัญญัติซึ่งนามรูปย่อมมีได้โดยอาศัยการลิงนิมิตอุเทศทั้งหลายเป็นหลัก เมื่ออาการลิงนิมิตอุเทศเหล่านั้นไม่มีเสียแล้ว ผัสสะจะมีขึ้นมาให้เห็นได้ไหมหนอ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนอานนท์เพราะเหตุนั้นแหละในเรื่องนี้ นั่นแหละคือเหตุนั่นแหละคือนิทานนั่นแหละคือสมุทัยนั่นแหละคือปัจจัยของผัสสะนั้นคือนามรูป ดูก่อนอานนท์ก็คำนี้ว่า นามรูปมีเพราะปัจจัยคือวิญญาณดังนี้ เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนอานนท์ความข้อนี้เธอต้องทราบอธิบายโดยปริยายดังต่อไปนี้ ที่ตรงกับหัวข้อที่เรากล่าวไว้แล้วว่า นามรูปมีเพราะปัจจัยคือวิญญาณ ดูก่อนอานนท์ถ้าหากว่าวิญญาณจักไม่ก้าวลงในท้องแห่งมารดาแล้วไซ นามรูปจักปรุงตัวขึ้นมาในท้องแห่งมารดาได้ไหม ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนอานนท์ถ้าหากว่าวิญญาณก้าวลงในท้องแห่งมารดาแล้วจักสลายลงเสียแล้วไซ นามรูปจักบังเกิดขึ้นเพื่อความเป็นอย่างนี้ได้ไหม ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนอานนท์ ถ้าหากว่าวิญญาณของเด็กอ่อนที่เป็นชายก็ตามเป็นหญิงก็ตามจักขาดลงเสียแล้วไซ นามรูปจักถึงซึ่งความเจริญความงอกงามความไพบูลย์บ้างหรือ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนอานนท์เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้นั่นแหละคือเหตุนั่นแหละคือนิทาน นั่นแหละคือสมุทัยนั่นแหละคือปัจจัยของนามรูปนั้นคือวิญญาณ ดูก่อนอานนท์ก็คำนี้ว่าวิญญาณมีเพราะปัจจัยคือนามรูปดังนี้ เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนอานนท์ความข้อนี้เธอต้องทราบอธิบายโดยปริยายดังต่อไปนี้ ที่ตรงกับหัวข้อที่เรากล่าวไว้แล้วว่า วิญญาณมีเพราะปัจจัยคือนามรูป ดูก่อนอานนท์ถ้าหากว่าวิญญาณจักไม่ได้มีที่ตั้งที่อาศัยในนามรูปแล้วไซ ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งทุกข์คือชาติชรามรณะต่อไป จะมีขึ้นมาให้เห็นได้ไหม ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนอานนท์เพราะเหตุนั้นแหละในเรื่องนี้ นั่นแหละคือเหตุนั่นแหละคือนิทาน นั่นแหละคือสมุทัยนั่นแหละคือปัจจัยของวิญญาณนั้นคือนามรูป ดูก่อนอานนท์ด้วยเหตุเพียงเท่านี้สัตว์โลกจึงเกิดบ้างจึงแก่บ้างจึงตายบ้างจึงจุติบ้างจึงอุบัติบ้าง คลองแห่งการเรียกก็มีเพียงเท่านี้ คลองแห่งการพูดจาก็มีเพียงเท่านี้ คลองแห่งการบัญญัติก็มีเพียงเท่านี้ เรื่องที่จะต้องรู้ด้วยปัญญาก็มีเพียงเท่านี้ ความเวียนว่ายในวัฏฏะก็มีเพียงเท่านี้ นามรูปพร้อมทั้งวิญญาณตั้งอยู่เพื่อการบัญญัติซึ่งความเป็นอย่างนี้